PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียม รวมถึงทีวีดิจิตอลด้วยค่ะผอ.
ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหอยู่ในกระแสกันเยอะเหลือเกิน พอแทบจะทุกบ้านแล้วนะเฟส2เนี่ยก็เริ่มแจกไปแล้ว
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะ ก็มีแค่บางส่วนเท่านั้นแหละที่ยังรอเฟส3 นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้รับคูปองกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คนที่ได้รับในเฟสแรกก็จะหาแลกคูปองกันยกใหญ่แหละนะคะแต่บางคนก็อดใจรอทั้ง
ครับ
PSI
ครับ
รอทั้งสิ่งที่ดีกว่าว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่ากสทช.เองก็บอกว่าเอ้ยรอก่อนเผื่อจะมีโปรโมชั่นดีๆ
ครับ ครับ ครับ
เผื่อจะมีอะไรที่เหนือกว่ากล่องแบบธรรมดาปกตินะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ค่ะ PSI ก็เปิดตัวมาแล้วสำหรับ PSI T2 เป็นกล่องรับของทีวีดิจิตอลเลยนะคะแต่วันนี้ค่ะเรามาพร้อมผอ.สมใจกุมพิโลแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เราจะมารับฟังมุมมองของ Polysat บ้าง
ครับ
นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้การตลาดสำหรับทีวีดิจิตอลทีวีดาวเทียมจานดาวเทียมก็ดีนะคะ
ครับ ครับ
ร้อนแรงเหลือเกินค่ะผอ.
ครับ
ค่ะ ในมุมของผอ.เองอันนี้ถามส่วนตัวก่อนเลยละกัน
ครับ
คิดเห็นยังไงกับคูปองดิจิตอลที่ออกมารวมถึงกระแสสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ
คือผมมองว่าตัวนี้แน่นอนกสทช.เปิดประเด็นมาใช่ไหมตั้งแต่ต้นนี่คือทุกคนเริ่มเหี่ยวหูฟัง
ค่ะ
แม้แต่เราเองที่ทำ satellite อยู่เราเป็นช่างติดตั้งอยู่เราก็เราก็คอยดูว่าคืออะไรนะครับเมื่อคูปองออกมา
ใช่มันเกี่ยวข้องกับเรานะ
ใช่ใช่เมื่อคูปองออกมาแล้วแรกเนี่ยถามว่าทุกคนตั้ง
ค่ะ
หน้าตั้งตารอคอยว่ามันจะเป็นแบบไหนใช่ไหมครับทีนี้ผมเองผมบ้านผมก็อยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าวันนี้ผมก็คิดว่าแน่นอนคือต้องมีการลงทะเบียนมีการเซ็นรับใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ไปถึงเขาหย่อนลงตู้
หมายถึงที่เขาบอกว่าส่งทางไปรษณีย์
ใช่ใช่ครับก็คือหย่อนเลยโดยที่ไม่ต้องมีใครเซ็นรับไงที่ผมได้ที่บ้านผมนะ
อ๋อ
อันนี้ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ผมก็มองว่าแน่นอนลูกค้าบางส่วนนี่ผมคิด
อ้าวแต่เดี๋ยวนะขอไปก่อนนิดนึงทางกสทช.เขาออกมาให้ข้อมูลเขาบอกว่าจะต้องมีผู้รับชัดเจน คือไม่ใช่ว่าไปหย่อนแต่ผอ.เจอแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ก็ผมเจออยู่ที่หน้าบ้านเลย
คือ mailbox มี mailbox มีไอ้ตู้รับจดหมายอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็หย่อนตามนั้นแหละไม่ได้สนใจว่าคุณจะอยู่บ้านหรือเปล่าอ๋อ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้คือเขาส่งตามบ้านเลขที่สมมติว่าผมมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่เป็นชื่อผมนะครับแล้วผมไม่ได้เป็นคนเซ็นรับหรือไม่มีคนอยู่เขาก็ต้องหย่อนไว้เพราะว่าเขาส่งตามบ้านเลขที่ใช่ไหมครับคือประเด็นอยู่ตรงนั้นทีนี้ผมก็ไปถามคนข้างๆบ้านกันเขาบอกว่าผมยังไม่รู้เลยเรื่องทีวีดิจิตอลผมยังไม่ได้รับคูปองเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งๆที่เขามีช
อ้าวจริงเหรอื่
ออยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นะครับเขาก็พูดประมาณนั้นถามอีกบ้านหนึ่งว่าเอาแล้วทีวีดิจิตอลเขาทำอะไรเขาดูยังไง
ค่ะ ค่ะ อา
ได้แล้วไปทำที่ไหนไปแลกยังไง
ค่ะ อ
นะครับมันมีหลายๆประเด็นเกิดขึ้นแล้วบางคนก็บอกว่าฉันก็รอ
ืม อืม
อะไรครับเพราะว่าหนึ่งมันหลายยี่ห้อเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้ฉันจะเลือกไปแลกกับยี่ห้อไหนดี
อ๋อ กับยี่ห้อไหนอืม
มัน 4 5 6 7 8 9 10แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนดี
ค่ะ อ
นะครับบางคนืก็รอฟังว่ากระแสจะมายังไงต่อถือไว้ก่อนเพราะว่าคูปองจะไปหมดเมื่อปีหน้าวันที่ 31
ม ค่ะ ปีหน้าพฤษภา 57 58 อืม
ใช่ ใช่ครับ ทีนี้ ในอีกมุมหนึ่งที่เจอเยอะๆเลยก็คือบอกว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยบางคนคิดว่าเอาคูปองนี้ไปแลกทีวี
ค่ะ
นะครับซื้อทีวีมาเป็นทีวีดิจิตอลเนี่ยมาวางปุ๊บก็เปิดดูได้เลย
อา อ๋อเหรอ
ใช่ก็เขาเข้าใจว่าอย่างนั้นจริงๆก็เหมือนกับเราซื้อโทรศัพท์มาปุ๊บกดเบอร์โทรได้เลยอะไรประมาณนี้ไม่ต้องขึ้นเสาเขาคิดอย่างนั้นไง
อืม ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยแปลว่าภาพความรู้ความเข้าใจ
ใช่
ของชาวบ้านแม้แต่ในกรุงเทพอย่างที่ผอบอกเนี่ยนะคะ
ใช่ ครับ
คือเขาก็อยู่หมู่บ้านไฮโซเหมือนกันนะคุณผู้ชมขาเออคือ
<laughs> ป่าหรอก
เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแหละนะคะ
<laughs> ครับ
ยังไม่เข้าใจเรื่องของทีวีดิจิทัลเลยแต่ละคนก็เข้าใจมีภาพกันคนละแบบโน่นนี่นั่น
ถูกต้องครับ คือเขามองว่าจิ๊กซอว์แต่ละตัวมันประติดประต่อเชื่อคนนู้นทีเชื่อคนนี้ทีทีนี้สื่อเองมันก็ไม่ชัดเจนบางเรื่องที่เขายังไม่ได้รับไงแต่ถามว่ากสทช.ทำสื่อชัดเจนไหมชัดเจนแต่ข้อมูลยังไปไม่ถึงผู้บริโภคโดยแท้จริงไง
เออ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับคืออยู่ประมาณนั้นทีนี้บางคนก็คิดว่า แล้วผมจะแลกมาทำไม
ค่ะ
ทั้งๆที่ผมก็ดู
ก็บ้านติดจานอยู่แล้วนี่
satellite ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมเขาก็หลายๆมุมมองไงบางทีไปแลกเสร็จก็ไม่ใช่ว่าจะ690จะเบ็ดเสร็จเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะจะต้องเพิ่มเงิน
คุณ ต้องไปเพิ่มค่าเสาค่าแรงช่างค่าโน่นค่านี่ถามว่าเอาแล้วที่ว่า690ได้มาคือได้แค่กล่องอย่างเงี้ย
อืม เออ
คืออย่าลืมว่าตอนนี้ผู้บริโภคฉลาดมากขึ้น
ค่ะใช่
แล้วก็เช็คข้อมูลเยอะมากขึ้นนะครับการที่เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ถ้ามันเป็นภาระ
ใช่ อืมๆไม่อยากจะทำใช่
แล้วเขาก็ไม่อยากจะทำต่อ อาจารย์ก็พูดเสมอว่าง่ายคือถูกต้อง
ง่ายต้อง <chuckles> ใครจะอยากทำอะไรที่มันยุ่งยากล่ะคะอืม
<laughs> ใช่ ใช่บางทีแรกมาปุ๊บบอกว่าเอ๊ะต้องไปขึ้นเสานะต้องไปปีนหลังคาบ้านนะเอา
อืม ค่ะ
แล้วบ้านฉันล่ะแต่ก่อนมีเสาทำไมต้องมาตั้งใหม่ล่ะ
เออๆ
บางคนก็ไม่เอาเกะกะอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
อ๋อ โอ้โฮเยอะเหมือนกัน อันนี้คือปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราพบเจอมาทั้งในนามของเพื่อนบ้านก็ดีนะคะเพื่อนในกลุ่มหมู่บ้านเราก็ดีนะคะในมุมของลูกค้าด้วยก็จะมีกระแสตอบรับกลับมาเยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่ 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 ครับ
อืมเห็นบอกว่าอีกมุมหนึ่งนอกจากความไม่เข้าใจเรื่องของทีวีดิจิทัลแล้วคูปองแล้วนะคะเรื่องของสัญญาณ
ครับ ครับ ใช่อ่ะผมก็ยกตัวอย่างใกล้ๆนั่นแหละ
เป็นยังไงคะ ค่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะบ้านแถวนั้นอยู่ใกล้ Airport Link
ค่ะ
คือหมายความว่าสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตนี่อยู่ข้างบน
อะฮะจะวิ่งผ่านค่ะ
บ้านอยู่ข้างล่าง <laughs> อันนี้ตั้งเสาอยู่ใต้ล่างนะแต่รับภาพรับอะไรปกติชัดเจน
อะฮะ ค่ะ อะฮะ
เวลารถวิ่งผ่านปุ๊บ Airport Link วิ่งผ่านหาย
อ่ะจริงเหรอ
ใช่สักพักปุ๊บก็หายสักพักปุ๊บก็หาย
หมายถึงว่าไอ้ตรงสัญญาณที่เขาส่งมาเนี่ย
ใช่มันโดนตัดคลื่นไง
คือ มันตอนตัดขึ้นตรง
ใช่
Airport Link วิ่ง
ใช่ครับ
ไอ้ยะ
มันจะเข้าคล้ายๆหลักการของ satellite ที่ว่าเครื่องบินบินผ่าน
อืม
แล้วก็ปึ๊ดก็สัญญาณก็จะหายแวบไปแป๊บหนึ่งใช่ไหมแต่
อ๋อ
Airport Link เนี่ยมันมาค่อนข้างที่จะเร็ว
ที่ด้วยอืม
<laughs> ที่ด้วย ทีนี้ผมก็ไปนั่งสังเกตดูถ้ามันเป็นอย่างนี้กำลังดูละครดูบอลดูอะไรที่เราชอบอยู่
ค่ะโอ้โหกำลังจะเตะเข้าเลย
<laughs> ใช่
อ่ากระตุก
โอ้ก็คงหงุดหงิดน่าดู
เนอะเนาะ
ครับ และบางวันไม่ใช่อย่างนั้นอีก
ค่ะ
ดูได้ครบทั้งหมดไอ้ที่เราจูนมา 36 ช่องดูได้หมด
ค่ะค่ะ เออ
อยู่ๆวันหนึ่งว่าปรากฏว่าไทยรัฐรับไม่ได้ช่อง9รับไม่ได้
เอา
ก็ต้องไปจูนใหม่จูนใหม่มาวันถัดไปก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือการส่งเขาส่งมาอยู่ประมาณ5ความถี่
อ
นะคืรับฉะนั้นคือบางแต่ละความถี่นี่คือการความไม่เสถียรเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังมีอยู่
ม ค่ะ อ่า
นะครับทำให้ระบบการรับพวกนี้ยังมีปัญหากับผู้บริโภคอย่างแม้แต่เราเป็นผู้บริโภคและเป็นช่างและเป็น
ค่ะ
technician เอง
ใช่ใช่
<laughs> เรายังเจอได้ถามว่าไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องล่ะ
ถู
เขา
ก
จะเจออะไรมากกว่าเราและเขาจะรู้สึกยังไงแค่นั้นเองครับ
เออเขาจะรู้สึกยังไงโอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่กสทชอาจจะต้องถามเหมือนกัน
ใช่ <laughs> ครับ
เขาจะรู้สึกยังไงล่ะเออปัญหาก็เยอะจริงนะคะดูหลังจากที่แจกคูปองไป
ครับ ใช่ ครับ
ระบบระเบียบอะไรเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะแต่วันนี้ค่ะนอกจากรับฟังมุมมองของผอ.แล้วค่ะนิกอยากมารับฟังในมุมของ
ครับ ครับ
Polysat บ้าง
ครับ
นะคะเนื่องจาก Polysat เนี่ยเป็นหน่วยงานของ PSI โดยตรงนะคะเป็นตัวแทนติดตั้งมาตรฐานอยู่แล้วแน่นอนและที่สำคัญเนี่ยมีระบบของบริษัทมีการจัดการที่ค่อนข้างที่จะเป็นระบบระเบียบ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้กระแสคูปองดิจิตอลมาแรงแบบนี้ค่ะ
ครับ
Polysat เองเนี่ยมีการตั้งรับหรือมีแผนการตลาดเชิงรุกยังไงบ้าง
จริงๆตัวนี้เราถามว่าก่อนที่ PSI จะเปิดตัว <laughs> นะครับจริงๆเราก็มีฐานข้อมูลกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วที่เขาเคยใช้
ค่ะ อืม
satellite กับเราและเป็นระบบคอนโดอพาร์ตเมนต์หมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็สอบถามกับทางเรามาเราก็ให้ข้อมูลในส่วนหนึ่งค่ะตามที่กสทช.ได้เกริ่นนำไปทีนี้เราก็แนะนำเขาเป็นบางส่วนทีนี้เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
PSI มาเปิดตัวเป็น T2 ออกมาทันทีใช่ไหมครับกลุ่มลูกค้าที่เราทำอยู่ตอนนี้แหละ
ค่ะ อืม
เราก็เอารายชื่อลูกค้าที่มีมานั่ง list ดูว่ามี รายไหนบ้างนะครับเพราะว่ากลุ่มของเรามีทั้งงานบ้านงานโครงการนะครับงานบ้านโอเคบางส่วนก็คือดู
อืม ค่ะ
satellite แต่เมื่อตัวนี้ออกกับคูปองมามั่นใจในสินค้าก็อาจจะมาแลกกับเราใช่ไหมเราก็จะโทรไปหาลูกค้าในกลุ่มนี้ด้วย
ค่ะ อืม อืม เดี๋ยวนะเชิงรุกเนี่ยผอ.คิดหรือว่ามีการวางแผนการตลาดก่อนที่เครื่อง PSI T2 จะออกมาด้วยซ้ำคือรายชื่อลูกค้าเนี่ยเรามีอยู่แล้วเราทำการตลาดอย่างต่อเนื่องกับลูกค้ากลุ่มนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ในเมื่อคูปองดิจิตอลมาก็แน่นอนแหละว่าคือคุณลูกค้าเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะคะแล้วบางคนก็เอ้ยได้คูปองแล้วนี่ก็อยากจะแลกเลยอยากจะสอบถามข้อมูลเลยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทาง
ใช่ ครับ
Polysat เองมีการให้ข้อมูลลูกค้าไป
ใช่ครับ
นะคะซึ่งอาจจะบอกว่ายังไม่ต้องแลกรอ PSI อย่างนั้นเหรอคะ
อ๋อจริงๆไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> ไม่ใช่นะโอเคค่ะ
<laughs> คือจริงๆคือต้องอธิบายลูกค้าบางคนได้มาก็เพราะว่าคูปองมีอายุใช่ไหมครับบางคนแลกไปก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ชี้แจงค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็รอฟังก่อนว่าไอ้ข้อมูลที่ออกมาจริงเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มัน แน่นอนมันต้องมีประเด็นแล้วแหละ
อา
คือมาแลกมาเนี่ยมันต้องเดี๋ยวเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นรอฟังให้กระแสมันไปสักระยะหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วค่อยไปแลกนะครับแล้วค่อยไปืแลกสินค้าออกมาเราก็จะบอกลูกค้าประมาณนั้นถ้าพี่ไปแลกมาตอนเนี้ยแล้วพี่มั่นใจได้ยังไงว่าการบริการยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มันดียังไงอ่ะ
โอเค อ ม อ๋อ ค่ะ อืมๆๆนี่
พี่เอาอะไรมาเป็นตัวชี้วัดล่ะ ใช่ไหมครับเราก็จะแน่น
อ๋อนิกเชื่อว่าลูกค้ากลุ่มเนี้ยคือเป็นแฟนคลับของ PSI อยู่แล้วคือเหนียวแน่นอยู่แล้วแม้ว่า
ใช่ ใช่ครับ
PSI T2 อาจจะยังไม่ออกณตอนนั้น เขาก็ยังที่จะไม่ใช้สิทธิ์กับคูปอง
ครับ ถูกครับ
ก็คือรอก่อนรอในการที่จะพิจารณารอในข้อมูลของ Polysat ว่าจะให้คำแนะนำของเขายังไงบ้าง
ครับ
อ๋อ
จริงๆคูปองตัวนี้ออกไปประมาณ4ล้านกว่าใช่ไหมล็อตแรกจริงๆแรกนี่คือประมาณล้านต้นๆประมาณนั้นที่เหลือนี่คือยังไม่ได้แลกนะ
ค่ะ อะฮะ ใช
ก็ต้องรอดูก็ถึงบอกว่ามันมีหลายประเด็นที่บอกบางคนไม่ได้รับบางคนได้รับบางคนก็ยังชะลอการแลกอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับของเราเองนี่คือผมก็เชื่อว่ายังไง
่ อะฮะๆ อืมๆ
อาจารย์ก็ต้องทำผมคิดในใจผมลึกๆนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะทำไม่ทำไง
อ๋อเหรอๆอะฮะ
คือข้อมูลพวกนี้ต้องเก็บไว้ลูกค้าส่วนหนึ่งก็ดู
ค่ะ
satellite เราไปตามปกติก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรติดละครติดอะไรเขาก็ว่าไปแล้วมันก็มีกระแสบางช่องที่ย้ายไม่ย้ายอะไรประมาณนี้ลูกค้าก็ยังสับสนในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเขาก็เลยชะลอตรงนั้น
อือฮึ อืม ค่ะๆอ๋อ อะแต่การตลาดในเรื่องของการโทรให้ข้อมูลลูกค้าก็ถือว่าสำคัญและนอกจากนั้นล่ะคะมีรูปแบบไหนอื่นอีก
นะครับ ครับ ใช่ครับ ตอนนี้คือที่เราทำถัดมาก็คือจัดกิจกรรม
ค่ะกิจกรรม
นะครับจริงๆแต่ก่อนเราเป็นเชิงรับและมันก็มีลุกบ้างแหละครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะตั้งรับมากกว่าเพราะลูกค้าจะโทรเข้ามาที่บริษัทค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมาพักหลังปุ๊บเราก็มาดูว่าถ้าเราทำธุรกิจเหมือนที่อาจารย์บอกเสมอว่าคุณจะเป็นตลาดนัดหรือตลาดสด
อืม
นะครับถ้าตลาดสดคุณก็นั่งรอลูกค้ามาหาถ้าตลาดนัด
อาจัดร้านสวยงามนั่งรอลูกค้า
ใช่ ใช่ถ้าตลาดนัดคุณต้องไปหาลูกค้า
ค่ะ
เราก็มาในเชิงรุกว่าวันนี้คือเราจะนั่งอยู่ในองค์กรไม่ได้ละเราต้องไปสร้างกระแสการรับรู้ให้กับผู้บริโภคนะครับเราก็จะมีหน่วยงานของเราไปจัดกิจกรรมตามหมู่บ้านนะ
ค่ะ อืม อืม
หมู่บ้านไม่ใช่ตลาดนัดนะคือเราจะไปขอตั้งที่หน้าหมู่บ้านเลย
อืม เหรอ
นะไปดิวเพราะว่าถ้าไปตามตลาดนัดมันก็เป็นกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไปเดินอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านนี่คือผู้อยู่อาศัยเลยเจ้าของโครงการเจ้าของมุม
เออ อยู่เลยใช่ จะต้องกลับบ้านจะต้องผ่านฉันเนี่ยแหละไป <chuckles> อะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้คือเราก็มองว่ามันเป็นการอัพระดับยกระดับของการทำกิจกรรมขึ้นมา
ค่ะ อืม
ให้อยู่ในระดับกลางขึ้นบนซะระดับล่างก็ส่วนหนึ่งเขาก็ทำกันไปครับกลางขึ้นบนในส่วนหนึ่งคือแน่นอนคนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ย
อาๆๆค่ะๆ
ไม่อยากอะไรที่มันยุ่งยากและอะไรที่มันไปถึงหน้าบ้านเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ ใช่ๆอืม
ที่เราทำก็คือมีจัดกิจกรรมนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ
อ๋อคือนี่เข้าใจว่าโอเค หมู่บ้านในกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีหลายระดับด้วยกันแหละเออนะคะบางทีอาจจะเป็นบ้านเช่าอะไรโน่นนี่นั่นนะคะหรือบางทีก็จะเป็นหมู่บ้านไฮโซหรูหรากันไป
ครับ ครับ ครับ
แต่คือ Polysat เนี่ยเข้าถึงทุกกลุ่มว่าอย่างนั้นนะคะในรูปแบบของหมู่บ้านเองเขาก็จะมีการจัดกิจกรรม
ครับใช่ครับ ครับ
ทาง ส่วนกลางก็ดีทางผ่านทางตลาดนัดก็ดีเยอะแยะมากมายหลากหลาย
ใช่ครับ
นะคะแล้วกระแสการตอบรับเป็นยังไงคนเข้ามาถามเกี่ยวกับคูปองดิจิทัลเยอะไหมคะ
จริงๆคือ กระแสอาจจะไม่มากแต่คือเป้าหมายคือ
อืม
100% นะครับคือบางทีเราไปในตลาดบางกลุ่มนี่คือคนอาจจะมากแต่อาจประมาณ10หรือไม่ถึง
อ๋อ ค่ะ
10% แต่นี่คือไปก็คือ
อืมๆ
80% หรือเกือบ100เลยจะเป็นในสิ่งที่เขามาสนใจคือต้องการและติดตั้งเลย
อืม อ๋อ
นะครับ
อะวันนี้นะคะหมู่บ้านไหนคะที่พบเจอบูธนะคะของ PSI ค่ะในการที่จะให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์ก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้ทั้งเรื่องราวของจานดาวเทียมและก็เรื่องราวของคูปองดิจิทัลด้วยนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยถึงการตลาดของ Polysat ในอีกหลากหลายรูปแบบที่ทำแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะคะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ